สวัสดีครับผู้ที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้เราสิพาเบิ่ง ลูกพ่วงรถประเทศอิสราเอลนะครับ เป็นลูกพ่วงสามเพลานะครับ รถลูกพ่วงรถประเทศนอกครับนี่พาเบิ่งของนอกครับมื้อนี้ สามเหลี่ยมนี่เป็นสามเหลี่ยมโค้งครับ สามเหลี่ยมบ่ตรงคือของบ้านเราเดะ เป็นสามเหลี่ยมโค้งแบบนี้ครับ ใส่กุญแจล็อกไว้พร้อมอย่างดี ดำนี่ก็เป็นดำเสาอากาศ หรือว่าเสาวิทยุแหละครับ <laughs> เป็น กระบะทึบกระบะเหล็กครับ เบิ่งแล้วโอ้เป็นตาแข็งดีครับกระบะเหล็กแบบนี้ ความยาวนี่น่าจะประมาณ ประมาณหกเมตรห้าสิบหรือเจ็ดเมตรนะครับประมาณนี้ล่ะ ความยาวคิดว่าวะ แต่ว่ายางนี่เป็นยางใหญ่เส้นเดียวครับยางนี่ สิบ่เป็นยางล้อคู่แบบบ้านเราครับ น็อตนี่ก็เป็นสิบน็อตครับนี่ บ่แม่นแปดน็อต มักแต่ยางแหล้ว ยางใหญ่ดีครับ เป็นระบบถุงลม บ่ได้ใช้แหนบแบบบ้านเราครับเป็นถุงลม ว่าถุงลมเบิดซุล้อแล้วนี่ <laughs> เบิ่งอยู่นี่ แต่ว่ารถพ่วงเขาเจ้านี่ บ่มีพับล็อกเด้อครับ ผมว่าผมหาเบิ่งคักแล้วล่ะ ยามถอยก็เห็นเขาเจ้าถอยแต่เอวอ่อนครับยามถอยก็ดาย บ่เห็นเขาเจ้าใช้พับล็อกแบบบ้านเรานะครับ แต่ว่าสามเหลี่ยมนี่เป็นสามเหลี่ยมโค้ง แต่ก็บ่รู้ว่าสามเหลี่ยมโค้งจะถอยเอวอ่อนง่ายบ่หรือจั่งใดก็บ่รู้จักคือกันนะครับ <laughs> ส่วนหลายจะเห็นแต่เป็นสามเหลี่ยมโค้งแบบนี้ล่ะ แล้วก็รถเขาเจ้าจะบ่มีพับล็อก เวลาถอยถอยเอวอ่อนอย่างเดียว <laughs> บ่มีล็อกหางถอยแบบบ้านเรานะครับ สังเกตเบิ่งแล้วว่าครับ คุ้มคุ้มผ้าแล้วก็มีมอเตอร์หมุนอย่างดี บ่ต้องดึงผ้า กดมอเตอร์เอาอย่างเดียวเลย สำหรับคลิปนี้ก็พาเบิ่งลูกพ่วงรถประเทศนอกนะครับผม เป็นลูกเหล็กกระบะทึบครับนี่